<laughs> นี่
อร่อย
อร่อย เผ็ด เผ็ดจริงเลยของพี่นุ่น
มาพบกับช่องสีนุ่น Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมากินชาบูหม้อไฟ
เย
นั่นเอง้
เคยกินว่าผู้ใดเคยกินบ่คะอันนี้จะเป็นชาบูหม้อไฟเกาหลีเนาะ
แล้วก็มีเยอะด้วย
มีเงาะด้วยค่ะวันนี้เราอยู่สวนเงาะคุณลุงอาคมเนาะหรือว่าช่อง เอ เค Channel นะคะ มาน้องเดียวมาแกะเลยค่ะ
น้ำนะ
เอาน้ำมาด้วย มาวันนี้เขาจะพาน้องทีเอลมากินเนาะผู้ใดอาจจะเคยเห็น และคลิปที่น้องนุ่นเคยรีวิวอยู่โคกน้องนุ่นเขาก็มารีวิวอยู่สวนเงาะค่ะกับน้องทีเอลเลยเนาะวันนี้ อันนี้จะเป็นรสเผ็ดเนาะเดี๋ยวน้องนุ่นจะกินเอง อันนี้จะเป็นรสชาบูน้ำดำไหนเปิดได้ไหมเดี๋ยวพี่นุ่น
แกะ
โอเค จะเป็นรสนี้เดี๋ยวไว้ตรงนี้ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆกับเขาเลยนะคะ อันนี้ <laughs> รีวิวเองซื้อเองนะคะ อันนี้
ถ้าใครอยากก็จะกินก็ไปซื้อได้เลยนะคะ
นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวรอน้องทีแอลก่อน เปิดได้ไหมมามาเดี๋ยวพี่นุ่น
ได้เหรอ
เอาไปได้ไหม นี่ อันนี้เป็นรสชาบูน้ำดำค่ะของน้องทีแอล มาโอเค
อืม หนูเปิด
อ่า เปิดเปิด เปิดทางนี้ค่ะ ระวังมันอย่างนี้นะ ไหนอ่าเปิดทางนี้ เปิดทางนี้ ได้ไหม นี่ไง นี่ไง ได้แล้วได้แล้ว ทางนี้ค่ะ โอเค นี่ไง เอาวางไว้ โอเค นี่ค่ะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ นี่
นี่มันก็จะผุดออก
นี่เฮ้ย มีอันนี้ด้วย เดี๋ยวนี่
มีระเบิดไฟ
ใช่ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยพี่นุ่นพาทำนะคะ มาค่ะ เริ่มแรกกันเลย เราจะคือ
นะ
นี่ น้องเดียวค่ะ เรามาแกะอันนี้ แล้วก็แกะมาม่า
อืม
มึงก่อน
หนูมีอันนี้นะ
ใช่ นี่ อ่ะ เอาเอาช้อนกับอันนี้วางไว้ตรงนี้ของทีเอล
ขอ
นี่ เราจะแกะมาม่านะคะ ลง ว้าว นี่ โอ้ เหมือนอากาศร้อนๆ เราก็มากินหม้อไฟ
ชาบูหม้อไฟ
นี่ค่ะ
ขอชิมหน่อย
นี่ นี่เราก็ใส่อันนี้เป็นไง
ชิม อร่อย
อ่า นี่แล้วก็เทอันนี้ใส่ค่ะ แกะแล้วก็เทลงแบบนี้ค่ะ อันนี้รสเผ็ด สีเป็นตะเผ็ดขนาด แกะได้ไหม นี่ของน้องเทียวจะมีอันนี้ด้วย
ไม่
ผัก ผักอบแห้งเนาะ
แกะไม่ได้
โอเค อ่ะ อันนี้เท อ่ะ พี่นุ่นแกะให้นะตัวนี้ เทลงเลยค่ะ อ่ะ เทลงเลย โอ้
น่ากิน
น่ากินเหรอ เดี๋ยว อ่ะ มื้อนี้เราก็มาเปิดอันบรรยากาศเนาะกินนะ อยู่โซนมักเงาะค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวน้องเทียวอันนี้ออกมาค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารเนาะ ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ อันนี้เดี๋ยว เฮ้ย มันจะเค็ม <laughs> น้องเดียวมันจะหิวก็ละนี่ อันนี้ห้ามหลีกเลี่ยงไฟ เดี๋ยวอันนี้พี่นุ่นแกะเองน้องเดียวไม่ต้องทำ มันอันตรายค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนท่านั่งสักครู่ อ่ะน้องเดียวอย่าเพิ่งลุก เดี๋ยวใจร้อนเนาะแม่โคเฮามื้อนี้โอเคเดี๋ยวเฮาจะ
เทน้ำเส้นนี้ก่อนลูก
เทน้ำใส่อันนี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งยุ่งไม่ใช่ตัวนั้นค่ะ
เดี๋ยว
นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยังยัง <laughs> มานั่งลงเนี่ย เดี๋ยวนั่งลงกันค่ะไม่เป็นไรยังไม่ระเบิดหรอกพี่นุ่นเคยกินมาแล้ว นี่อันนี้ก็จะ
โอ้น่ากิน
นี่น่ากินค่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ทีนี้เราจะ
อร่อย
เทน้ำใส่ตรงนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบเทแล้วก็ฟ้าเอาอันนี้ตั้งค่ะ
เอ้ยกลัว
มันจะทำ
ปิดฝาไว้ด้วย
ใช่ค่ะมันจะทำปฏิกิริยา กันข้างในเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้ทาก่อนประมาณ เอ่อ เจ็ดถึงสิบนาทีค่ะเดี๋ยวถ้ามันจะทำปฏิกิริยาเนาะ น้องเดียวนี่อันนี้เราก็เทลง มาแล้วค่ะเสียงหืมมาแล้วทีเอล อ่ะปิดไว้ปิดไว้อ่ะโอเค นี่เดี๋ยวเรารอค่ะตอนนี้
ช้อน กับจานรอแล้ว
ใช่ เดี๋ยวรอก่อน
เอาส้ม
เริ่มออก
ดวน หายลำดวน
ตำรวจคนสวยก็มานอนเฝ้าพี่
ลำดวนก็มาด้วย
นี่เราทำกันแล้ว
นี่อันนี้เป็นรสเผ็ดอันนี้รสเผ็ดของพี่นุ่นเนี่ยน้องทีเอลเป็นรส นี่น้องทีเอลตัวนี้ค่ะอ่ะ
นี่ ของนี้อันนี้ข่องหนูเพิ่ง
ใช อันเดียวกัน
นี่ของหนูเป็นรสอันนี้
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ระวังรอเนาะเราก็อยู่เถียงนาน้อยค่ะอยู่ตรงสวนเงาะนะบรรยากาศก็
อ้าวหลับแล้วเหรอ
นี่เลย ต้นมะเงาะล้อมรอบค่ะแต่ต้นพังนี้ยังมาสุกค่ะจะเป็นฝั่งข้างหน้าเนาะที่สุกเดี๋ยวใครยังมาเบิ่งคลิปลงนู้นไปเก็บมะเงาะเนาะต้องไปเบิ่งเลยเดี๋ยวนุ่นจะแปลไปให้ถึงนะคะเข้าไปเบิ่งได้เลยในคลิปนี้เราจะเป็นคลิปที่มารีวิวกินหม้อไฟเกาหลีกับน้องทีแอลค่ะคลิปนี้เดี๋ยว
ข้าว
เอ้ยหิวข้าวแล้ว
อืม
เฮ้ย <laughs> มันไม่เป็นอะไรนี่ไง
อ้าว
นี่โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็นั่งทาน
ลำยวน
น้องพี่เอลคิดถึงพี่นุ่นไหม
ไอ้ คิดถึง
ไม่ได้ไปหาน้องเที่ยวหลายวันแล้วค่ะอยู่โคกหนองนาเนาะทักไปเพิ่นมีคอยอยู่เฮิร์นค่ะช่วงนี้น้องนุ่นก็เลยไม่ได้ไปโคกหนองนาเลย
พี่นุ่นแม่ไม่ให้เล่นน้ำเพราะว่าวันนี้ปิดน้ำไว้
ค่ะ อืมพักน้องเดียวเล่นน้ำพี่นุ่นดูเห็นอยู่น้องเล่นน้ำเกือบทุกวันเลย
น้ำ
สนุกใช่ไหมเล่นน้ำให้พ่อเลี้ยงปลาไหมสรุป
แต่ ไม่
อันนี้ต้องรอก่อน
ก็ถ่วง
ถึงว่า
ไปอีนางเอาแบมานำบอก
ลำดวน
ครับสวัสดีค่ะ
รับโดนนะน้อง
ลำดวน
ก่อนเร็วเที่ยว
สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดี
เออ
โอ้กินชาบูหม้อไฟกลางป่ามัน
นี่ค่ะ แมน เปลี่ยนบรรยากาศค่ะวันนี้เดี๋ยวทามันร้อน
ระเบิงเด้อลูกเด้อมันฮ้อนเด้อ
ค่ะ
แต่นี่มฮอน
เป่าให้มันเย็นกันเด้อจ้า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 
อ่านปากเด้อ
น้องทีแอลหิวแล้วน้องทีแอลอะ
เอา
พี่แอล
ลาเป่าแล้วมันเท็ดอยู่ว่ะ
พี่แอล อันนี้แม่นแบอยู่เนี่ยเนี่ยนะ
เว็บ
ไม่ใช่
แบอันนี้แบคักๆเลย
ไม่ใช่หมา
มากินน้ำกันด้วยค่ะ
มันชื่อลำดวน
มาครับอ้าว
เอาน้ำไม่
น้ำอันนี้เหรอคะ
ไม่ใช่
น้องเตียวกินอะไรนะคะ
ไหนพูดให้คุณลุงฟังดิคืออะไร
อะไรนะคะ
นี่ค่ะชาบูหม้อไฟ
เขาเรียกอะไรเนาะ ก็ลุงลุงไม่เคยกินหรอกหม้อไฟมันเป็นยังไง ลุงกินเป็นแต่ปลาร้าปลาร้าปลาเจ้า
วันนั้นน้าใหม่รีวิว
หม้อไฟ ชาบูกินไม่เป็น เป็นแต่ปนแต่แจ่วนี่แหละ
วันนั้นน้าใหม่รีวิวให้กินนะคะ
น้ำดวน
เหรอ
มันไม่ได้
กินทิพย์ แต่มันไม่มีเหมือนในรูปพี่นี่นะ นี่ไงกำลังมีเสียง
น้ำตาลอ่ะมันก็จะกลายเป็นหมู
จริงเหรอ เรากลับมากินมักเงาะทากันแล้วกันค่ะประมาณอันนี้ทาประมาณห้าถึงเจ็ดนาทีเลยนี
อู้ อร่อย
่กินได้เปล่าอ่ะ <laughs> นี่นี่น้องเทียวเห็นนี่กะอยากกินละเพราะละกินทิพย์รอ นี่น่าจะหอนแล้วนะของน้องสีนวล
อร่อย อร่อย
นี่ค่ะมองใกล้ๆนี
พี่นุ่นเดี๋ยวหนูตักขิง
่ รสเผ็ดค่ะนี่เดี๋ยวของน้องนนท์จะกินรสเผ็ด
ฮะ
นี่โอ้ยของน้องทีเอล ได้แล้วค่ะ สุกแล้วนี่
อ้าวลำดวนดับเรียวบอก
นี่ค่ะ
น่ากินเล
คนก่อนคนก่อนนะมันร้อนนะลวกปากเลยนะอากาศเนี่ย
ย นี่ไง
อันนี้ผักค่ะ
นี่จะหมู
ผัก
ฮะ
ว้ายว้ายยามันตกอ่ะคนซะก่อน
เอาวางไว้ที่กระดาษ
วางไว้วางไว้ค่ะ
เอาหิวบะลำดวน
นี่ <laughs> นี่อากาศร้อน
ไม่ไม่ร้อนอ่ะตรง
ใช่แต่มันไม่ร้อนค่ะ
คนไม่เป็น
คนเป็นไหม
เป็นหรอ
อืม
ขอช้อน
คนด้วยกัน นี่โอ้ ไหนทีเอล เป็นตาอร่อยอยู่ของน้องทีเอลคุณนุ่นรสเผ็ดเผ็ดเผ็ด
นี
อากาศร้อนนี่
่
ข้าวหอนอยู่ นี่มันพกพาสะดวกค่ะอยู่โคกอยู่หน้าอยู่โซนอยู่หยังกับพกไปได้เพราะมีแค่นี้กับน้ำเปล่าค่ะก็สามารถกินหม้อไฟชาบูหม้อไฟหรือว่ามาม่าหม้อไฟได้เลยค่ะนี่ซ้ำนี้ค่ะพกไปโซนไปยังไปขึ้นป่าไปเขาพกไปแค่นี้ก็มีน้ำเปล่าก็สามารถกินได้
นะ
มามา
พี่นุ่นหนูคนเสร็จแล้ว
ไหนชิมชิมซิมันเย็นหรือยัง
น้ำขอซดน้ำ
ชิม ไหนไหนชิมน้ำมันซิทีเอลเป็นไง นี่ค่ะคืออันที่มันเอ็ดหอนนี่มันแพงมาละค่ะดูดซึมน้ำไปละ
กลัวลวก
นี่ ฮะ
อร่อย
เฮ้ยไหนพี่ลองชิมอันนี้รสเผ็ดเทียวก็เลยชิมด้วยไม่ได้เลยนี่ค่ะ
เฮ้ยผงมันเผ็ด อ่าส้ม
อืม
อร่อย
เผ็ดอีหลี <laughs> เผ็ดอีหลีค่ะเนี่ย
หนูไม่เผ็ดนะ เฮ้ยบล็อกเคอรี่นี่บล็อกเคอรี่เล็ก
อืม
อร่อย
อร่อย เผ็ดเผ็ดจริงเลยของพี่นุ่น เก็บมาเงาะไม่เหมยค่ะแล้วก็มากิน
ขอบคุณมาก
เผ็ดนะเผ็ดชิมก่อนเอา ส้อมชิมนิดเดียวก็พอ มันเผ็ด
อืมหนูไม่เอา
ไม่เผ็ดนะ เผ็ดค่ะเผ็ดอีหลีรสนี้ ชาติเผ็ดอย่างเดียวเลย นี่พกไปซุนไปให้ยุ่เทียงยุ่หน้าไม่ต้องใช้ไฟค่ะใส่แค่น้ำ
ง่ายผักคนที่หนูชอบกิน
อืม มีแครอทด้วยของอย่างมีผัก รสชาบูน้ำดำนี่จะมีผักค่ะมีผักแห้ง ผักอบแห้งเนาะมีแครอทมีบรอกโคลี อืมมามากินน้ำกันเด้อค่ะ
นึกว่า หนูนึกว่าเป็นหมู
ถ้าเกิดเราอยากใส่หมูใส่ไข่เราก็ใส่ก่อนนี้เราจะ เทน้ำใส่ตรงที่มันเอ็ดให้มันร้อนเนาะค่ะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าใครอยากใส่ อืม
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมคะคนสวย
อร่อย อร่อย
อืม
นะคะ
เผ็ด <laughs> เผ็ดจริง
อร่อยบอน้ำด่วน
อืม
<laughs> น้ำโดนน้ำมันน้ำเฝ้าค่ะ
น้ำด่วนอร่อยปะลูก อร่อย
ขอมือหน่อยยำด่วน
พี่นุ่นขอมยังไม่ให้เลย
จะมาหนูให้นะ ข้าว
มันมีข้างเดียวอันนี้นะมันก็ต้องให้ข้างเดียว
จะชิม
อ๋อชิม เผ็ดจริงๆนะเอานิดเดียว
นะ
แม่มันเผ็ดมันเผ็ดเทียวไม่ต้องกินหรอก เผ็ดจริงๆ
หนูตักกินแล้วยังเผ็ด
เผ็ดค่ะ ตัวเผ็ดคือเผ็ดจริงค่ะผู้ใดมากินเผ็ดๆเนาะนี่ ตาแดงมาแล้วค่ะน้องสีนุ่นทั้งหอนทั้งเผ็ด <laughs> นี่ อืม นี่ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะนี่น้องนนท์กลับมากินชาบูหม้อไฟหรือว่าหม้อไฟเกาหลีก็ว่าได้เนาะอยู่นี่สวนมักเงาะค่ะของคุณลุงอาคมเนาะหรือว่าช่อง เอ เค Channel ค่ะมื้อนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะกินมาม่าหรือว่ากินชาบูนี่กินอยู่โคกอยู่สวนอยู่หยังก็ได้เนาะแค่มีกล่องอันนี้กับน้ำเปล่าค่ะค่ะนี่ถ้าเกิดนี่อันนี้ก็ง่ายๆค่ะ หาซื้อได้ทั่วไปค่ะอันนี้ก็มีแพงประมาณสามกล่องร้อยค่ะ ประมาณนี้เนาะแต่ว่ายังหาซื้อยากอยู่ต้องสั่งเอาค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะผู้ใดมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไล
กดไลค์แล้วก็กด
ค์ แล้วก็
subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสีนุ่น Channel ด้วยนะคะ
เย้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อถ้าติดตามว่าคลิปหน้านุ่นจะพาไปกิจกรรมอีหยังหรือว่ารีวิวหยังเนาะถ้าติดตามได้เลยสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปกันนุ่นขออวยพรให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งหรือผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อห่างไกลจากโควิดเขาจากบ้านก็อย่าลืมสวมแมสนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปค่ะ
ขอตัวไปกินกันเด้อน้องกับน้องทีแอลนี่ไปกินกันนะคะ
แล้วก็มีใบอย่างนี้ด้วยค่ะ
ใช่นี่เป็นรสนี่ <laughs> ไปค่ะกินกันเด้ออืมโอ้ดูลำตัวมันดูเรากินน้องเทียว
แซ่บบ่อีหล่ะ
อร่อยค่ะ แล้วก็เผ็ดมาก อร่อยมาก
ของนุ่นกินหมดละค่ะเดี๋ยวเหลือแต่ของน้องที่แอลเพชรจนปากแดงหมด <laughs> ใช่ไหม
มาก
เผ็ดค่ะปากแดงหมด
นุ่นลอง
อืม
อร่อยมาก
โอเคค่ะน้องก็ยกความแสบค่ะ.